ມື້ນີ້ກໍມາຮ່ວມກິນເຕັດເนาะ ເຮືອນທ່ານຂຸນຄຳ ເຕັດລາວ ຕົວເຊື້ອສາຍແบບຫວຽດ ເພິ່ນก็มาแต่เวียด มาแต่ปู่แต่ปู่พุ่นละ เฮ็ดฮีตเฮ็ดของก็ให้พ่อแม่กิน แล้วก็มีแขกอ้ายน้องเชิญมาร่วมพาข้าวก็อย่างหลวงหลาย สมควร
ผู้บ้าว่ามันมักอันอีลับแต่ว่าบัดบัดเล่ามันมักกัน
ยังมีเหล้าให้อีกเนาะ หลังจากเลิกพาเข้าแล้วเพิ่นก็ยังมาร่วมกินเหล้าให้ อิงตามฮีตเก่าของเดิมของเพิ่น เพื่อนผงบ้านใกล้เฮือนเคียงมาร่วมเต็ด
เจ้ายังก็จะมาเมื่อกี้เจ้าหยังมาเมื่อ
อันนี้อยู่ล็อกได้เนาะ
เจ้ามีน้อย เฮาละเข้า
ล็อกทางในพี่ก็สิแม่นมีแต่ผู้สำคัญว่าซั่นจ้ะ
ขอโทษเจ้าซื้อเด้อ บ่ได้ไปเขาเจ้าเดี๋ยวนี้ไก่มันแต่บ่ได้
น้อย
เราค่อยได้ยินแล้วแต่บ่ค่อยได้ยินยกนั่นซื้อ
ได้ยินแล้วเลย
แต่ว่าเจ้ามีน้อยค่อยละเข้าใจว่ากันเดี๋ยวเจ้าว่าเจ้าค่อยน้อย นี่
ก็เดียวว่า
แม่ว่าจ้องบ่ร้ายเนาะ
เจ้าเจ้าเด้อจะดีไม่แห้งแข็งแรง
ดีไหม
เด้อเจ้าคือหลับ
มีการตุบจอกอวยพรซึ่งกันและกัน
นักข้าวเก่งแก่ นักข้าวก็ไม่ไปเลยนะยายข้าวยันลงรถ
มาได้แล้ว
กินได้ไปลบรถหรือมาได้เลย
<laughs> ปีใหม่ส้นเผา
ปีเลยมานี่ตองเลยโอ้
ลาบจ้ะ
ไอ้งูลาบลาบ
เอาเลยแล้วก็ลงแป้งกับ
ลาบ
สองจอกเลยนะจอกเลยนะ ยกยกยกคนแรก บอกกินแต่เรื่องเงินย่าแม่เราอะนะ
ยาอะไรอย่างพวกนี้
<laughs>
อ่า